โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี วิชาสเต็มศึกษา กิจกรรมสร้างแบบจำลอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยที่ 1 เรื่องสารอาหารและระบบย่อยอาหาร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนโดย นางสาว Hathairat mh หอม หรือ Teacher น้ำ กิจกรรมนี้จะตรงกับตัวชี้วัดว 1.2 ป.6/4 สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร รวมทั้งอธิบายการย่อยอาหารและการดูดซึมอาหาร โดยใช้กระบวนการทางวิศวกรรม ในขั้นที่ 1 จะเป็นการระบุปัญหาหรือความต้องการ สถานการณ์จำลอง จากที่คุณครูบอกว่าร่างกายของลิปดามีอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ลิปดาจึงสงสัยว่าอวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้าง คุณครูจึงแนะนำให้สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารของลิปดา ว่ามีอะไรบ้างและทำงานอย่างไร ในขั้นนี้ให้เวลา 5 นาทีนะคะ ขั้นที่ 2 รวบรวมข้อมูล นักเรียนรู้จักหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารหรือไม่คะ หากนักเรียนยังไม่ทราบ ในขั้นนี้ teacher ให้เวลาในการสืบค้นข้อมูลนะคะ โดยให้เวลาในขั้นตอนนี้ทั้งหมด 15 นาที เด็กๆสามารถสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือแบบเรียนก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 การออกแบบวางแผน ให้นักเรียนออกแบบและสร้างแบบจำลองระบบการย่อยอาหารให้มีขนาดเท่ากับเรา โดยในขั้นนี้ให้เวลา 15 นาทีค่ะ ขั้นที่ 4 การดำเนินการหรือการลงมือปฏิบัติ ให้เด็กๆร่วมกันวางแผนการสร้างสรรค์ชิ้นงาน อย่างเป็นลำดับขั้นตอน และตรวจสอบการดำเนินการหากไม่ตรงตามแผนจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ในขั้นนี้ให้เวลา 15 นาทีค่ะ ขั้นที่ 5 ทดสอบประเมินผลและปรับปรุง โดยในขั้นนี้จะให้เด็กๆดูจุดเด่น จุดด้อยของชิ้นงาน และรายละเอียดของชิ้นงาน ซึ่งจะมีเกณฑ์การประเมินชิ้นงานอยู่ทั้งหมด 4 เกณฑ์ โดยแบ่งเป็น 5 ระดับ คือ ความเหมือนแบบร่าง การประดิษฐ์ชิ้นงานในเวลาที่กำหนด ความมั่นคงของชิ้นงาน ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ขั้นที่ 6 นำเสนอผลการแก้ปัญหา จากการทำกิจกรรม เด็กๆพบปัญหาอะไรบ้าง และมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ในขั้นนี้ให้รวบรวมแนวคิดที่ได้และปัญหาที่พบจากการทำกิจกรรม เพื่อนำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะคะ ต่อไปเป็นการสำรวจทักษะที่ได้รับค่ะ เด็กๆช่วยกันใส่เครื่องหมายถูกในช่องท้ายทักษะที่ได้รับนะคะ จากกิจกรรมนี้เด็กๆได้รับทักษะอะไรบ้าง อย่างเช่น ทักษะการสังเกต การวัด การหาความสัมพันธ์ และการลงความเห็นจากข้อมูล ต่อมาเป็นทักษะทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆช่วยกันดูและใส่เครื่องหมายท้ายช่องทักษะที่ได้รับนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากได้รับทักษะการลงความคิดเห็น ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป หากได้รับทักษะการสรุปผล ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเช่นกันค่ะ แล้วก็มีทักษะการสร้างแบบจำลองด้วยใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทักษะการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างผลงานของกิจกรรมสร้างแบบจำลองกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อทำออกมาแล้วผลงานก็จะเป็นแบบนี้เลย เอ๊ะ แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้ เราจะมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไร มีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อุปกรณ์ของกิจกรรมนะคะ มีดังนี้ 1 คือผ้ากันเปื้อน 2 ผ้าดิบสีขาว 3 สีอะคริลิก 4 ตีนตุ๊กแก ในขั้นตอนการลงมือสร้างแบบจำลองขั้นที่ 1 ให้นักเรียนเตรียมผ้ากันเปื้อนกับผ้าดิบสีขาว จากนั้นนำแบบขนาดของอวัยวะต่างๆ มาทาบลงบนผ้าดิบสีขาวนะคะ แบบอวัยวะต่างๆ ตรงนี้นักเรียนอาจจะวาดใส่กระดาษการ์ดหรือกระดาษ A4 ก่อนก็ได้นะคะ ก่อนจะนำมาทาบลงไปในผ้าดิบสีขาว หลังจากนั้นก็ตัดออกมานะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่เราร่างเอาไว้ ก็จะได้ผ้าดิบที่ถูกตัดออกมาแล้วเป็นรูปร่างต่างๆ ของอวัยวะภายในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็นำมาระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะนำส่วนอวัยวะในระบบย่อยอาหารเนี่ยมาประกอบลงไปบนผ้ากันเปื้อน ตามระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆเลยนะคะ เรียงตามลำดับดังนี้เลย เริ่มตั้งแต่ หลอดอาหารที่เป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วก็มากระเพาะอาหารเป็นสีเหลือง เห็นไหมคะ มีตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็อวัยวะที่ใช้ในการหายใจ ก็มีหลอดลมเป็นสีเขียวอ่อนตรงนี้ แล้วก็มีปอดทั้งสองข้างเป็นสีชมพู ส่วนสีแดงตรงกลางตรงนี้ก็คือหัวใจนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำออกมาแล้วก็จะได้ผ้ากันเปื้อนที่เป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารของมนุษย์ของเราแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นไงล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ